អាបងអាតនអេងទៅប៉ាន់នេះហើយ
อันนี้มาไปจู้ตรีจู้เฮ้ย
ទេគឺត្រង់ប៉ាន់លើ
ฟันเลย ตะเกียบสั้นเลย
បាទราคาหนอ250
ลักใบกำนาเกลียด
ลั่นวาจาตัวมาลั่นวาจาตัวนึง
ฮะ เกิดลง
บัด
เกิดลง
ตีปัน
คือปันอ๋อ
250វា លឿនមិត្តទៅហើយបត់ចុងមូផកទៀតវាផកសត្វអិតណាវាមានទៅ នោះនេះ
ตั้งแต่ เออ บัดตึกเลยตัวมาเรื่องเลย
បាទអូប៉ុនពីរត់ទូលើ
เรื่องทา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ไปแล้วครับ500 ชั่วโมงรถใหม่ ก็งานบางๆแล้วครับทำครึ่งวันหยุดครึ่งวัน ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ ฝนตกพอรำคาญ ไปแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกหมากหลวมนะครับ น็อตมันหลวมครับน็อตเบอร์22ไม่รู้ว่า หลวมได้ยังไงนะ ดีครับที่เห็นก่อนถ้าใช้ไปนานๆนี่ เบ้ามันหลวมนะมันจะลูกหมากก็จะ ใส่แล้วมันหลวมแต่ว่าถ้าใช้ไปเดือนหนึ่งก็ยังไม่หลวมหรอก เพราะว่าลูกหมากมันจะเป็นทรงแหลมนะครับ รัดไปก็แน่น อีกคันหนึ่งครับของทีมงาน มันหลวมมากครับ เขาก็เลยใส่ของ M6 นะครับ ตอนนี้เอากิ๊บออกก่อน อ๋อตัวนี้เขาเอาออกนะครับ ตัวล็อกผานตัวนี้เขาเอาออก ขาตั้ง โอ้มาแล้ว นี่ครับผานยกร่องซื้อมา 5,000 5,000 ได้แค่นี้ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าซื้อแต่โครงนี่สมัยเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วครับ 5,000 นะครับ โครงไม่ได้ใหญ่แบบนี้ด้วยนะครับ 5,000 ตัวนี้เขาซื้อมา 35,000 นะครับเมื่อก่อนเลยสมัยก่อนสมัย M 5,000 ครับ 35,000 แต่ตัวนี้บัวใหญ่ข้างหนึ่งบัวเล็กข้างหนึ่งครับเนี่ยตอนนี้ใหญ่ตอนนั้นจะเล็ก ซื้อมาในราคา 5,000 ครับถือว่าถูกมากนะ แค่โครงก็มูลค่าไปประมาณ 7,000 แล้ว โอ้ฝนตกหนักเลยครับ ไถบ่ลูกพี่
ที่เขาที่กระโดด
คันนี้ก็ ยังไม่มี จุดใดจุดหนึ่งรั่วนะครับ500กว่าชั่วโมงแล้วเปลี่ยนท้ายชุดใหญ่แล้วครับ นี่ครับของที่เปลี่ยน กรอง ไฮดรอลิก กรองโซล่า เปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่แล้ว โอ้ของฟันปีศาจเลยเนี่ย เอาไปใส่ใช้อีกได้อยู่นี่ <laughs> มันหักตรงรอยน็อตนะครับ ตัวนี้ ก็ ส่วนมากก็ ถ้าไม่เจอดินแข็งก็ไม่หักแล้วถ้าดินที่ไถแล้วแบบ ไถเข้านะแต่ส่วนมากก็ดิน ไถเข้าประมาณ 60% ครับ ก็ ไถทางนั้นครับมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง พอไปปั่นก็ โรตารี่มันก็ลงลึกกว่า รอยไถนะครับมันก็เลย หักนะครับเพราะว่าก็เหมือนไถดินก็เหมือนปั่นดินที่ไม่ได้ไถแหละ มันก็เลยหักนะครับ เอาให้แน่นเด้อ
ไหน
นี่ครับคันนี้ก็ถอดสกีเหมือนกัน สกีฝั่งขวาถอดออกครับ
ลงอีกไฟดัดอีก ลงอีกไฟ
มือเลย
จะปั่นเกาะยังไงก็โอ้ เขาใส่เอาตอนนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวไล่อ่ะ
หน่อย รถใหม่ก็ล้างทุกวันครับ ของผมก็ล้างบ้างไม่ล้างบ้างคิดฉีดครับ บ้าหมกคัดมาลบเลย
แต่ว่ารถมันก็กำลังอยู่
ใบมีดก็สึกแล้ว สีออกหมดแล้ว ปีหน้านี่คนออก ในหมู่บ้านเนี่ย ปีหน้าเขาจะออก2 คันนะครับที่รู้ๆมา ก็รถทุกวันก็เยอะครับ อีกไม่เกิน5 ปีครับ
มันไม่จอด ใครจะของตัวเอง
ต้องใช้แต่ของตัวเองแล้ว อย่างผมวันนี้ก็ไปรับจ้างครับ ปีหน้าเขาจะออกเองครับผมก็หมดแล้วอีกหนึ่งลูกค้า <laughs> หรืออาจจะหลายลูกค้าครับผมก็ได้ญาติของเขาหลายท่านเหมือนกัน เขาออกมาเขาก็ต้องเอารถญาติเขาแหละ ไม่เป็นไรครับ หมดงวดแล้วก็โอเคครับ ทำบ้างไม่ทำบ้างก็พออยู่ได้ ออกก่อนได้เปรียบนิดนึงครับ <laughs> คนที่ออกข้างหลังก็สู้ๆครับ6 ปีแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง คานใบมีดตัวนี้นี่จะเงยกว่าของผมนะครับ นี่ครับ ตัวนั้นจะออกคว่ำๆนะ ว่ามันเงยแบบนี้แล้วมันเจาะคันนาครับมันเจาะลำบากครับมันหลวมหมดของผม เจาะคันนาเวลาลากเครื่องอัดฟางครับมันดินแข็งๆเนี่ยเจาะไม่ค่อยจะเข้าครับ แต่ถ้าไล่ดินนี่แบบนี้นี่สุดยอดครับ แต่แบบนั้นก็มันผมทำเพื่อไว้เจาะคันนานะครับ เจาะคันนาลากเครื่องอัดฟางมันก็จะเจาะเข้าดีกว่า โอ้สุดจัด
บอกว่า เราก็เออใจเนี่ย บอดบอกเยอะกว่า ประหยัดเปรียงมันประหยัดมันหมูจกยังไงเลย
เจ๋ง
มันได้จะตรึงไว้ตั้งไว้เตียงตลอดอยู่นะ
น้อย คันนั้นถ้าทำเหมือนคันนี้ก็ไม่ยากครับ ซื้อแค่ชุดเทพนมมาแล้วก็ซื้อกระบอกมาแล้วก็ชุดสายแค่นั้นแหละ แล้วก็แปลงตรง ข้างหลังนิดนึงครับผ่าออกนิดนึงก็ได้แล้วครับ เทพนมนี่ไม่ต่ำกว่า ถ้าเป็นของพวกคานล่างมัน 3,500 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ กระบอกก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 นี่แหละ ประมาณ 10,000 ครับถ้าอยากให้ได้ยกสูงแบบนี้ แต่ตัวนี้แพงกว่าตัวนั้น ไม่แน่ใจว่าแพงกว่า 5,000 หรือเปล่า ตัวพิเศษกับตัวธรรมดานะ ไม่แน่ใจว่าแพงกว่า 5,000 หรือเปล่าหรือไม่ถึงไม่แน่ใจ ก็สุดท้ายก็ต้องถอดอยู่ดีครับ เวลา ยกร่องแปลงต้นไม้เยอะๆครับ ก็ต้องถอดใบมีด โอเคครับ นี่ก็บ๊ายบายครับ ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ